เอาละพวกนายทุกคนพร้อมจะเจอกับด่านที่มหาปลัยสุดโหดหรือยังฮะพวกแกรู้ไหมสิ่งที่พวกแกกำลังจะเจอเนี่ยมันคืออะไรนี่มันคือด่านของ Fall Guys โอ้โหไอ้แม่ย้อยโอ้โหเราไม่รู้พวกเราจะรอดกันหรือเปล่านะแต่ฉันขอให้สัจจะด้วยว่าพวกเราแม่งไม่รอดกันแน่ๆเอาละมาลุยกันดีกว่าไป ไปแล้ววิ่งไปตายเพราะชนกูตายหมดแล้วนะครับนะ ไม่ได้ตายเพราะว่าไม่ผ่านด่านนะตายเพราะชนกูนี่แหละโอ้ยอะไรวะเฮ้ยระวังกันหน่อยดิพวกระวังระวังระวังเอ้าเฮ้ยแล้วกูล่ะทำไมกูต้องเป็นคนสุดท้ายไม่นะนี่ฉันจะต้องกูตาย เอาละครับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปนะครับจะต้องเจอกับปัญหาอะไรตอนนี้นะครับนะแต่ฉันอยู่ตรงนี้นะฮะพวกมันไม่สามารถที่จะเอา กระโดดไปได้นะครับ ติดอยู่ตรงนี้เองนะครับชิปหายเลยนะครับไม่ได้ไป โอ้มันยังไงล่ะเฮ้อเอาละไม่ได้การแล้วเทพเจ้าคอยต้องสร้างให้พวกเจ้าแล้วพวกเจ้ายังต้องเดินได้สิใครแม่งสร้างมาให้แม่งเล่นไม่ได้วะโอเคพวกเจ้ายังต้องเดินได้พวกบอททั้งหลายอ่ะเอาละเอาใหม่พวกเราไปกันใหม่ลุยนี่ let's go ไปเลยพวกเราลุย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 โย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  สวัสดีครับผมหมอสุรินทร์นะครับโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับนะ ไปแล้วบุปจะปฏิอ้ากูโดนอีกแล้วกูแอะกูตายกูตาย เอาล่ะนะครับมาดูพี่โอ้โหพวกชีวิตรอดนะครับนี่จากที่ผมสร้างมาให้นะครับนะเอาละพวกเรานี่คือกลุ่มแรกนะครับที่นำเพื่อนนะครับนะมาดูกันนะครับนะทั้ง5คนจะรอดหรือเปล่าจากกับดักของ Fall Guys ครับนี่ห้ามโดนแท่งตรงนี้นะครับห้ามโดนตายโอ้โหอ้าวชิบหายแล้วมึงหลบไม่เป็นกันหรือไงเฮ้ยมีรอบสองนะครับมีรอบสองครับจังหวะนี้นะครับไอ้นี่บอกแล้วไปยังไงต่อเนี่ย มึงก็ข้ามไปสิดูมันทำหน้างงนะครับไปยังไงอ่ะ นะครับ บ้าบอ เอาละครับเนื่องจากบอทนะครับถูกอัปเกรดมาให้เก่งไม่มากพอนะครับนะมันก็เลย เป็นอย่างนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะนำเองนะครับนะเพื่อสอน AI ด้วยตัวผมเองเอาละมาตามฉันมาไอ้พวกบื้อนี่วู้เจ้าพระเจ้าคอยรอผมด้วยเอาแม่งรอด2คนอีกแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วระวังตรงนี้ด้วยนะมันอันตรายมากระวัง ระวังนะบอกไว้ก่อนเอาไฟแดงไม่นะโอ้โหไปแล้วครับโอ้ยผมไม่สนใจแล้วผมไปแล้วโอ้โชคดีนะครับกูว่ามึงไม่รอดอันแท่งแน่นอนนอนเลยว่ะตายนั่นไงเรียบร้อยนะครับ มันอยู่แค่ตรงนี้เองก็ไม่เดินชนมันนะเอากูพูดให้แต่บอทกูก็ชนเฮ้ยมันจะยากอะไรท่านผู้ชมถ้าเราฉลาดพอเราก็แค่กระโดดข้ามมาตรงนี้นี่แล้วก็มาอย่างนี้อ่ะรอมันเปิดปั๊บแค่นั้นเองก็ผ่านมาแล้วนะครับนะไม่เห็นมีอะไรยาก แล้วจากนั้นดินี่กระโดดข้ามแมปแม่งเลยนะครับนะ <laughs> สร้างมาซ้อนกันเยอะนะครับนะ ไม่เห็นมีอะไรยากเลยปะโถเอ้ยมันไม่เห็นจะมีอะไรยากเลยจริงๆนะดูพวกมันไข่แม่งไปเร็วชิบหายพวกเราตายกันหมดแล้วตามฉันมาแล้วกันนะเอาละพวกนี้นะครับเอาไอ้แดงนำมาอีกแล้วนะครับชนที่เดิมแน่ๆดูทรง อ่ะล้มเอ้ยไอเหลืองรอดเว้ยเฮ้ยเพราะไอเหลืองมันหลบนะครับเฮ้ยขึ้นมาพวกขึ้นมา ขึ้นมาเฮ้ยเหลือเขียวกับเหลืองนะครับจะให้ยังไงให้มันรอดอ่ะฉันอยากให้นายกระโดดข้ามไปอีกฝั่งนึงโดดไป มึงทำอะไรกูเดียโยนไปสิไปนู่นไปนี่ไปอีกฝั่งนึงมึงโยนกูตกนะครับโอเคงั้นผมเล่นอย่างนี้ก็ได้เล่นคนเดียวก็ได้นะครับนะนี่วิธีการผ่านด่านมันเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับถ้า เล่นอยู่ในระดับของ Fall Guys นะครับนี่โดดไปดิโอ้ย แม่งเอ้ย อย่าประมาทมันมากนะครับนะโอ้โหมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ยเอาไปเอามาเนี่ยอาจจะอโดดไปดิ อาจจะอโดดไปดิอาจจะโอ้ยโอ้ยอาจจะ เฮ้ยปะโถเอ้ยเอาเข้าจริงๆนะผมกระโดดข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งยังได้เลยเนี่ยแต่ผมคิดว่ามันง่ายเกินไปไงผมจะต้องผ่านไอ้นี่ให้ได้ก่อนนะครับนะอ่ะโอเคมาอย่างนี้ โดดเลยนี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนี่ก็แค่อย่างนี้เองไม่เห็นมีอะไรยากไอ้ค่อยโอ้ทำให้มันเป็นเรื่องยากไปได้นะครับนะ อ่ะ ว่ามา อึ๊บ อัพ อบ เฮ้ยแค่นั้นฉันก็จะผ่านแล้วเนี่ยต่อมาอะไรอีกโอ้ยสบายอะไรเนี่ยอะไรเลยเนี่ยเอามาเพื่ออะไรเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้ยเอาไปตบยุงเลยไงครับโอ้โหช้าขนาดนั้นนี่ผ่านแล้วนะครับนะ ส่วนพวกตัวที่เหลือเป็นไงโอ้โหนอนตายนะครับติดอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับนะดูนะครับนั่งมองกันอยู่นะครับว่าเฮ้ยใครมันผ่านกันได้ไงวะ แล้วทำไมเราไม่ผ่านไอ้คอยแม่งโกงผมไม่ได้โกงนะครับนะผมไม่ได้โกง เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเล่น Fall Guys ด่านอื่นกันดีกว่านะครับที่ผมโหลดมาจากเวิร์กช็อป เอาละครับต่อมาโอเคต่อมา Fall Guys ด่านต่อไปนะครับคืออะไรนะครับเฮ้ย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 โอ้ไปตามพวกเฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วเอ้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอาใหม่ดินะครับนะโอ้พวกเราเลือกไปสักทางหนึ่งเร็วฉันขอเลือกเหลืองละกันไปเร็วไปเร็วตามประตูไปผมชนมันไม่ได้ว่ะไอ้พวกบ้านี่ไปเร็วไปเร็วพวกเราไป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  นะครับให้เพื่อนนำนะครับนี่เรียบร้อยโอเค อันนี้คืออะไรห้ามชนใช่ไหมไอ้สีฟ้าๆเนี่ยโอเคเอาละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยวะโอ้โห อะไรวะเนี่ย กูจะรอดไปเนี่ยมาจับนี่ว้าแม่งติดศพเฮ้ยอันนี้ผมจะผ่านยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะมันยากอยู่เนี่ยมันเร็วด้วยจะโอ้โห ไม่เนาะ ไม่ได้การละผมต้องใช้ IQ ของผมแล้วมันสมองของผมที่มีอยู่โอเคผมจะใช้ IQ ผมจากการที่ผมเล่นเกมนี้มาอย่างยาวนานผมจะใช้เปิดโปรของผมนี่เรียบร้อยกูชนะแล้วนะครับนะ ฉันไม่ต้องลำบากวิ่งชนอะไรเลยดีเรียบร้อยนะครับเข้าเส้นชัยรอด เอาละครับต่อมา Fall Guys อันต่อไปครับอันนี้คืออะไรนะครับรู้สึกว่าจะเหมือนแบบสร้างด่านนะครับเอาละพวกเราวิ่งเดี๋ยวตัวรอดมันคือโหมดฆ่ากันหรือเปล่านะครับนะเอาไอ้นั่นแม่งพังกระจกเอาคืออะไรวะ เอาคืออะไรให้พวกเราวิ่งหนีแล้วไอ้ข่อยมันจะฆ่าเราเฮ้ยกูไม่ได้จะฆ่ามึงเอา นี่ไงฆ่าแล้วเอาชิบหายแล้วกูไม่ได้ตั้งใจนะเว้ยเห็นไหมข่อยเป็นฆ่าเราโอเคผมจะกระโดดไปตรงนี้แล้วกันนี่ มาดิ เฮ้ยกระจกพังโอ้โหกระจกร้าวเลยนะครับชนทีหนึ่งร้าวหมดทุกส่วนตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโอเคมันให้ทำอะไร ฉันจะต้องทำอะไรคืออะไรอะแมปมันดูกว้างมากเลยใครส่งอะไรมันไลน์มาตอนนี้วะโอ้ นี่กูแฮดประมาณ 5-6 ทุ่มยังมีคนไลน์ส่งข้อความมาหากูอีกเหรอวะเนี่ย นะฮะอ่ะโอเคเอาละอันนี้คืออะไรไปนี่เย็นโตเรกยอ โอเคจะมาถึงตรงนี้แล้วไอ้นี่คืออะไรโอเคจะกระโดดไปเลยนะนี่แบบผู้กล้าโอ้ยทำไมโอ้ยไม่โอ้โหอ่ะโอ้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 เสียวซ่านโอ้เสียวซ่านคืออะไรวะเนี่ยเฮ้อนี่มันคืออะไรผมจะเอาจะอ่ะโอ้โอ้ยมันคือเครื่องเลื่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะนะผู้ชม เดี๋ยวก่อนผมต้องกระโดดไปเหรอนั่นเหรอนั่นตรงสีเหลืองที่ผมจะต้องผ่านนะครับจุด mark จุด mark ที่หนึ่งเจออ่ะ เฮ้ยกูโดดไม่ได้เฮ้ยมันจะต้องทำยังไงอ่ะผมต้องใช้ IQ อีกแล้วเหรอเนี่ยผมยิ่งไม่มี IQ อยู่เฮ้ยอันนี้คืออะไรเฮ้ยมีกล่องตกจากไหนนะครับเทพเจ้าคอยให้มาหรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงนี่ไงกล่องอ๋อมันให้เราขึ้นมาอย่างนี้นะครับปั๊บอ้าว แม่นหยังวะเอ้ากล่องก็ไม่ใช่หรือว่าตะกี้กูโดดพลาดเนื้อก่อนนะตะกี้กล่องมาจากไหนวะเทพเจ้าคอยส่งมาเหรออู้เทพเจ้าคอยส่งมาเว้ยเฮ้ยนี่กล่องมันเอาไว้ทำอะไรแตะได้ไหมเนี่ยแตะคือกูตายไหมเนี่ยปึ๊บเอ้า แล้วกูจะไปยังไงอ่ะ เอ้างงไหมท่านผู้ชม เอ้าท่านผู้ชมดูผมโดดไปไม่ได้จริงๆนะดูดิโดดสุดละได้แค่เนี้ยเนี่ยได้แค่เนี้ยสุดจริงๆละเนี่ยกูตาย เอ้าแล้วมึงจะให้กูผ่านยังไงกันแน่เนี่ยงงอาจจะดีโอ้โหนี่เขาเรียกว่าสายโดดอัด อ่ะตาย กูต้องทำยังไงกับชีวิตเนี่ยด่านนี้เล่นยังไงก็ไม่ผ่านเว้ยเฮ้ยนี่กระโดดไปแล้วสุขความบวานไก่โพสอ่ะ เอาเจอเฮ้ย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 เอาดึบไปดึบไปเฮ้ยเฮ้ยมาถึงตรงนี้เราไม่จะต้องดึบไปดึบไปมันลุกขึ้นยังไงวะถ้ากูลุกขึ้นได้กูลุกแล้วลุกไอ้ไข่ลุกลุกสิวะแม่งนอนอาบแดดเลยท่านี้นะครับนะ อ่ะ เคลื่อนที่เดียวไอ้คอยโอ้ยเกิดใหม่เลยนะครับนะ จบเลยนะครับมันจะสู้ แอะกูตาย ฮึบยะ ยมันจะ มันเล่นยังไงวะจะเป่าไว้อะปะจะ ไว้ กูอยู่ตรงนี้แหละอ่ะกูไม่ไปละกูอยู่ตรงนี้แหละไม่กูจะอยู่ตรงนี้เมื่อให้กูอยู่ไม่ใช่เหรออ่ะนี่ไม่ได้การละกูเปิดโปรแม่มเลยนะครับงงเหมือนกันนะครับน้องๆคิดออกก็ช่วยบอกพี่ได้นะว่าแบบเอ้ยพี่ลองทำอย่างนี้ดูดินะครับนะอ่ะดูนี่เอากล่องเลยสร้างกล่องด้วยตัวเองมานี่ต้องเป็นกล่องอย่างนี้ต้องเป็นกล่องที่เราสร้างเองนะครับถ้าเป็นกล่องมาตกมาจากเทพเจ้าข่อยนี่กูตายนะครับนี่ นี่เรียบร้อยนะครับนี่ ถ้าเอาเข้าจริงๆมันโดดมาไม่ได้นะมันดึบมาไม่ได้จริงๆว่ะ นะ งงมากนะเอาละต่อมานะครับด่าน ขับรถอ่ะขับรถแล้วทำอะไรต่อปุ๊บอ่ะขับรถมา บปึ๊บโอเค มือค่อยๆขึ้นไปนะลูกนะค่อยๆขึ้นไปโอ้ยโอ้โหอ๋อมันต้องผ่านขึ้นไปด้านบนอ่ะเอากูตายเลยกูตายคารถ อ่ะคืออะไรนั่นหมายความว่าอะไรผมจะต้องยกล้อปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็บิดขึ้นไปนี่ขึ้นไปลูกเอา ไม่เล่นยากว่ะ อ่ะนี่กูตายแล้วคารถเหมือนเดิม หรือว่าต้องบิดสุดอย่า นี่อ๋อต้องกดสุดเลยนะครับนะ อย่า แม่งเอ้ยอะไรกันเนี่ย ขอตายที่เดิมนะครับ อ่ะเอามาอีกทีนึงนี่บิดขึ้นไปอย่างนั้นแหละค่อยๆค่อยๆตั้งสติก่อนเอ้ยไม่มึงถอยหลังทำเตียอะไรนี่บิดสุดบิดสุดไปสุดนี่เฮ้อโอเค ได้ที่แล้วหันดีๆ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 จากนั้นก็บิดสุดแม่มเลยบิดสุดนี่บีบสุดครับนี่โอ้โหเรียบร้อยโอเครีบลงจากรถเดี๋ยวรถแม่งพาตกโอ้ยรถพาสวยเอ้ยนี่เอาละมาต่อ บิดสุดใช่ไหมครับนี่บิดสุดครับนอนๆ ระเบิดโอ้โหปิว นี่มันชิ้นส่วนไหนของร่างกายของมันกระเด็นออกมานะโอ้ช้านะลูกไปลูกพ่อเหยียบเข้าไปให้บิดยะอาดูเกโดดูเดโดอาดูเกซูเดนี่เรียบร้อยเฮ้อไอ้กับระเบิดโง่เฮ้อแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกโอเคเอาละต่อมานะครับนะฮึบโอเคอึบ อึบ อัพ อ่ะแม่งตก เฮ้ยมันผ่านยังไงวะเดินขึ้นไปยับโอ้โหมันต้องกด spacebar ค้าง อ๋อโอเคนะครับเราเหมือนถูกสร้างมาให้อยู่ใน gravity นะตอนเนี้ยคือแบบตัวเราจะลอยแบบมากกว่าปกติดูดิดูดิเห็นไหมมันกระโดดแล้วมันกระโดดแล้วมันไม่ตกลงมาเลยอะนะครับนั่นหมายความว่าเราต้องกด spacebar ค้างนะครับเพื่อให้ลอยสูงกว่านี้ฮึบนี่ โอ้โหดีดีดี อ่ะโอเคขึ้นมาได้นะแม่งเอ้ยกว่าจะขึ้นมาได้ดีนี่ชิวๆแล้วอันนี้ไม่มีอะไรยากแล้ว ต่อไปอะไรวะเนี่ยนะครับนะโอเคเอาละโดดลงไปเลยไม่สนละนี่นี่ อ้ออ้อเจ็บตูดอ้อ แล้วยังไงต่อ คืออะไรวะ เอา คืออะไรเนี่ยเอานึกว่าอะไรเอากูผ่านแล้วเฮ้ยกูผ่านแล้วกูจะผ่านเย้กูผ่านแล้วเว้ยทุกคนดีใจกับกูหน่อยเอาละเดี๋ยวผมไม่ได้ด่านอื่นเลยดีกว่า เอาละครับเราจบกันไปที่ นี่คือด่านอะไรวะ Get Eaten by Giant Ragdoll เหรอคืออะไรนะครับนายลองติ๊กไปดินะครับปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บโอ้โหดูมันสร้างดูมันสร้างเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะเฮ้ยนี่คือ ปาก ทางเข้าอะไรสักอย่างนะครับนะคืออะไรอ่ะนะครับผมไม่กล้าโดดอ่ะ ผมรู้คุณก็ไม่กล้าโดดผมก็ไม่โดดเหมือนกัน แล้วนี่คืออะไร คืออะไร งงไหมมีการตั้งคำถามเต็มไปหมดนะครับว่ามันคืออีหยังผมมาเล่นเพื่ออะไร เอาละ เนื่องจากเราสงสัยกันมานานนะครับผมจะลองเข้าไปดูนะครับมันคืออะไร อึ๊บนี่อ่ะโอเคเข้ามาแล้วเอา
เฮ้ยมึงเสร็จกูไอ้คอยกูรอให้มึงมาหากูนานแล้ว
สะดุดกูอีก อะไรของพวกมึงเนี่ย อ่ะโอเคดีผมจะรอมันดูนะครับในที่
แกเสร็จฉันไอ้คอยแกต้องโดนฉันตีนี่นี่นี่เฮ้ยไอ้พวกเราจับมันแล้วไอ้คอยมันอยู่นี่เฮ้ย
โอ้ฉันให้แกจับฉันไม่ได้หรอกนี่ฉันทำอะไรให้ดูเดี๋ยวจะรอเข้าประตูนี่เป็นไงล่ะมาได้เป็นฉันปะละไอ้เบือก
เฮ้ยฝากไว้ก่อนนะ
<laughs> โอเคเอาละต่อมาไปดูอย่างอื่นดีกว่าอันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้แหละนะครับไม่สนเว้ยนะครับอันนี้คืออีหยังนะฮะ ลองไปดูเบิ้งอันนี้พัดลมนะครับพัดเราตายแน่นอนแล้วนี่ก็เป็นเลเซอร์น่าจะตัดตัวเราขาดทั้งหมดเลยนะฮะเอาละแต่ไหนก็ลองดูนี่ อุ้ย ตายหมดเลยนะครับทุกชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนทุกชิ้นทุกชิ้นส่วนโอ้ลิ้นแม่งพัน เฮ้ยตะกี้มันยังไม่เร้าใจพออยากเห็นอะไรมากกว่านี้นะครับนั่นนอตนี่กระโดดเข้าไปเลยโอ้โห มันตัดตัวกูเร็วมากๆเลยอะแบบเละเราเอาดีมันคืออะไรวะเนี่ยอ่ะกูจะลองโดดไปดูดิคืออะไรปุ๊บเอาพัดลม โอ้พัดลมฮาโตริอ่ะเนอะไอ้คอย แล้วด้านบนแกก็คือหลุมดำเอาไว้ตุ๋ยตูดแก โอเคไม่เล่นแม่งแล้วนะครับนี่คือปากทางเข้าอะไรผมไม่สนแล้วผมจะโดดไปนะครับนะโดดแล้วยังไงต่ออยากรู้เหมือนกัน นี่อ๋อโอ้โหอ่ะโอ๊ยอ่ะจับโอ้กูดูไม่ทันอ่ะขากูขาดละข้างนึงโอ้อ่ะเอา โอ้โห อ๋อ ผมว่ามันคือตัวอะไรสักอย่างที่กินเราเข้าไปแน่นอนอ๋อมันคือกระเพาะตัวอะไรสักอย่างนะครับนะดูดีดูดีอันนี้คือลำไส้นะแล้วมันก็คายเราออกมานะครับ เจ๋งดีเว้ยเฮ้ยแล้วนี่น่าจะเป็นปากตัวอะไรสักอย่างนะครับนะที่กินเราเข้าไปนี่ไงโอ้โห นะครับมันกลืนเราเข้าไปเลยนะครับแล้วก็คายออกมานะครับนะนี่เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูนะครับผมจะลองเสกคนลงไปตรงนี้นะครับนะดูซิมันจะเป็นยังไงนะครับแบบไอ้นี่มันกินเข้าไปแล้วมันจะคายออกมายังไงนะฮะเอาล่ะท่านผู้ชมมาดูกันนะครับนะ โอ้เราช่วยด้วยเราโดนกินเข้าไปเดี๋ยวอันนี้นะครับเอาลงลำไส้ลงมาตรงกระเพาะโอ้โหลงมาแล้วเจ๊สแกนตุ๊บขี้ออกมา โอ้โห เละนะครับ กินแล้วก็ถ่ายออกมานะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการเล่น เล่นไปเรื่อยของผมนะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แหละนะครับนะ ซึ่งเลยก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าไอ้ข่อยอ่ะตอนเนี้ยมันไม่ได้อยู่บ้านหรอก แล้ว cast เกมให้คุณอยู่ตอนเนี้ยมันอยู่ต่างจังหวัดมันพักอยู่นะครับนี่เป็นคลิปที่มัน cast ล่วงหน้า2 อาทิตย์เลยทีเดียวนะครับนะนี่คุณกำลังดูคลิปดองของมันอยู่นะครับนะบอกไว้ก่อนนะอ่ะเอาละสำหรับวันนี้ในการเล่น Fun with Ragdoll ก็จบที่แหละบาย